วันนี้พามาดูแปลงทดลองนะครับ เป็นแปลงมันสำปะหลังที่ทดลองว่าระหว่างบำรุงกับไม่บำรุงมันต่างกันยังไงนะครับ มาดูที่แปลงนี้นะครับผม แต่แปลงนี้จะอายุน้อยกว่าแปลงที่บำรุงประมาณ 10-15 วันนะครับ อันนี้เป็นแปลงที่ไม่ได้บำรุงนะครับ แปลงนี้ พันธุ์พวงเพชรนะครับ แล้วก็จะมีแขกดำปนมาครึ่งหนึ่งฝั่งนี้นะครับ อันนี้คือไม่บำรุงนะครับ ไม่ใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะครับ ไม่ได้ฉีดทางใบตั้งแต่แรก เดี๋ยวพามาดูฝั่งที่บำรุงนะครับ มาดูฝั่งที่บำรุง อันนี้ก็ไม่ได้รองพื้นนะครับ มาดูฝั่งที่บำรุงนะครับ อันนี้คือฝั่งที่บำรุงนะครับผม รองพื้นด้วยขี้เค้ก แล้วก็ฉีดพ่นทางใบ ฉีดพ่นทางใบก็บอกไปแล้วนะครับว่าใช้อะไรบ้างนะครับ อันนี้จะปลูกก่อนประมาณ 10 วัน ปลูกก่อนแปลงที่ไม่ได้บำรุง อันนี้เดิมเป็นสระเก่านะครับ ดินเป็นดินหินแห่ดินดาด มันก็ไม่ค่อยโตเท่าไหร่เพราะว่าไถไม่เข้า เอาปักไว้เฉยครับผม นี่นะครับ อันนี้ก็บำรุงครับผม นี่ เป็นยังไงครับ สุดยอด ก็จะประมาณนี้